มากันที่ข่าวต่อไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นข่าวของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบเอ็ด ร่วมประชุมกับภาครัฐหารือเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาความปลอดภัยในเขตเทศบาลนครยะลา วันที่ สอง พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมเทศบาลนครยะลา เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาค่ะ พันโทธนุช พิสารสิทธิวัฒน์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่ สิบเอ็ด ร่วมประชุมหารือกับข้าราชการตำรวจ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลา ปลัดอำเภอเมืองยะลา กองร้อยทหารราบที่ ห้าศูนย์หนึ่งสี่ เกี่ยวกับแนวทางการรักษาความปลอดภัยในเขตเทศบาลนครยะลา ตามแผนป้องกันเมือง เพื่อนำไปสู่มาตรการป้องกันและปราบปราม ผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัด ยะลา และจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันเนื่องมาจากเหตุระเบิดภายในเขตเทศบาลนครยะลาในห้วงที่ผ่านมาเพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐ และสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชน สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการประชุมตามแผนป้องเมืองดังกล่าว เพื่อรักษาความปลอดภัยในเขตพื้นที่เทศบาลนครยะลา และเพื่อสามารถเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และการบูรณาการตลอดจนการพัฒนาสัมพันธ์ของทุกภาคส่วน ในการปฏิบัติงานร่วมกัน เพื่อที่จะนำความสันติสุขมาสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารดีๆนะคะ จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ะ